อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่
ตัดสินใจให้ดีนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ ระหว่างน้องน้ำส้มจากทีมเขย่าขวัญและน้องอ้อมแอมมากับเพชร คณะกรรมการครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
เก่งทั้งคู่เลยเก่งทั้งสองทีมเลยนะครับต้องยกย่องจริงๆแต่ในวันนี้ขออนุญาตเลือกครับ อ้อมแอมครับ
อ้อมแอมหนึ่งเสียงครับ
พร้อมกันเลย1 2 3อ้อมแอม
วันนี้อ้อมแอมมากับเพชรเป็นฝ่ายชนะไปเลยนำหีบทองคำเขากลับหนึ่งหีบครับ
เป็นอ้อมแอมที่ชนะไปแบบเอกฉันท์มีสิทธิ์ไปเลือกหีบทองคำใบสุดท้ายให้กับทีมเธอจะเลือกหีบไหนมีเหรียญเท่าไหร่ส่งเสียงเชียร์มาได้เลย
เอาเลย
เลือกเลย
ตามใจเลย ตามใจตามใจ
อ้อมแอมเลือกหีบเบอร์ 4 ที่มี 4 เหรียญกลับไปนอกจากมากับเพชรแล้วยังมากับดวงอีกนะครับทีมนี้ตอนนี้ได้เวลาไปเปิดหีบนับเหรียญได้เลย
โบเลยเหรอ มี2เหรียญ2เหรียญ
ตายน่าสงสารมากเลยอะ ทำไมลิเกมากับดวงเงี้ย
โอ้มากับเพชรอะ
14 เหรียญคูณ 3,000 รับไป 42,000 บาท
ทีมมากับเพชรมากับดวงจริงๆสามารถสะสมเหรียญทองเอาชนะทีมเขย่าขวัญไปได้ทั้งหมด14 เหรียญคูณ 3,000 บาทเป็น 42,000 บาทปิดฉากการแข่งขันไปแบบ happy สัปดาห์หน้าพบกับ 2 ทีมใหม่ที่รับประกันทั้งเสียงร้องและความฮาใน Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ
ทีมนั้นไม่อยากแข่งเลยอะ
ทำไมอะ
ไม่ชอบแต่งหน้าจัด
ของเราน้อยนะแต่งพอดีธรรมชาติ
จะมีงานแต่งค่ะมาพบกับกระเทยงานศพของพวกเราค่ะ
โอ้โห
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแซงโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเวอร์นางฟ้าหรือเปล่าตัวเธอแค่เดินมาเจอ รักเธอเลยจ้า ถูกใจแล้วสิคือแบบเคมีเข้ากันประเด็นสำคัญคือตอนนี้มันเงาใจนี่นาอยากมองหาคนที่แบบโดนโดนลาลาใส่ความหวานมาเป็นห่วงคอยโทรหากันเหมือนฟ้าพาไปจะโดนหัวใจให้เธอเดินผ่านรู้ได้ทันใดคือเธอนี่ไงที่ใจต้องการ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแซงโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเวอร์นางฟ้าหรือเปล่าตัวเธอแค่เดินมาเจอ รักเธอเลยจ้า ปากคอหน้าชิมยังกับไอติมหวานเย็นคะแนน top 10 ไม่พอชัดเจนต้อง number one ถ้ายอมให้เบอร์จะหยุดที่เธอสาบานถ้าเราคบกันจะหยุดหมดเลยสัญญาฟ้าฝนโครมครามนางตอนมารามพิงนางสีดายิ่งน้องเดินเร็วก็ดูสิเอวโยกไปย้ายมา ลา ลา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  อยากบอกเธอว่า ต้องการความหวานถ้าเดินเดินด้วยกันคงหวานเยิ้มดีนะลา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 อยากชวนเธอมาเป็นหวานใจ ลา ลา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  อยากชวนเธอมาเป็นหวานใจ
อกหักเหรอวะ ถ้าอกหักอะ มันรักกับกูปะล่ะ
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแซงโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเวอร์